อาจจะเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่มีสี มีสีครับ น้ำเปล่าที่มีสีเป็นสีดำนี่แหละฮะ
ค่ะ เมื่อกี้ปอไม่ได้ไปแสนแสบมานะ อันนี้อันนี้อันนี้มาจากเมืองนอก
<laughs> อ๋อ อ๋อ
อันนี้นะคะ
ไม่ใช่มาจากคลองแสนแสบนะฮะ
<laughs> อันนี้นี่คือเอ่อยังไม่ได้เปิดเลยนะคะแล้วอันนี้ก็เปิดให้ในรายการนี้นะคะ
โอ้โห
นี่
ขอบคุณครับ
ฟังเสียงนี
นี่่ ปักเลย
วิธีการ
ฮะ
เทนะคะ ขออนุญาตเทคุณก่อน
ครับ
จริงๆแล้ว
แต่ตะกี้เออแค่เทก็ผิดแล้วยังมีวิธีการเทน้ำ
<laughs> ใช่ค่ะคนที่จะจับที่เหมือนไวน์เลยค่ะ เทอย่างนี้
อุ้ยมัน โทษนะฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้พอปอเทอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมคะไม่มีหยดอะไรที่มันติดอยู่กับบนแก้วเลย
อ๋ออ้าวแล้วทำไมแล้วมันติดแล้วแล้วมันจะทำไมครับ
ถูกไหมคะ ไม่สวย
โอ้ โห แหม
<laughs>
โอ้โห มีอยู่สองอย่างนะฮะเหมือนโคคาโคล่าหรือไม่ก็คาเบเนซาวิญอง
ค่ะ
นี่นะฮะ
นี่นะคะ
เอ่อไวน์ครับไม่ใช่อะไร
จริงๆจริงๆแล้วมัน ใช่
เออ
อันนี้เนี่ยอ่ะอันนี้ให้เลยค่ะอันนี้
ครับผม
นี่แก้วแรกเลยนะคะ
โอ้โห น้ำเปล่า ผมกำลังจะดื่มน้ำเปล่าไม่ใช่ไวน์ไม่ใช่โคคาโคล่าแต่ประการใดต้องต้อง
ใช่ เนี่ยถามว่าถึงบอกว่าทำไมต้องดูอันนี้สีดำไม่ต้องพูดเลย
คน เออ
มันเป็นออกเป็นสีน้ำตาลแก่ๆนะคะ
สีน้ำตาลแก่ๆ
ค่ะคราวนี้ก็
แล้วแล้วแล้วต้องต้องต้องคนแบบไวน์ไหมอะไรไหม
ใช่ ใช่อันนี้ถนัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวดูดูดูวิธีดูวิธีเดี๋ยว
เอาเอามาสองต้องต้องดม อันนี้ได้ไหมคะ
มันต้องดมก่อนนะต้องดมก่อน อืม
ไม่มีกลิ่น
ไม่รู้ดิ
ใช่ไม่มีกลิ่นค่ะ
มันจะต้องไม่มีกลิ่นไม่มีสีไงไม่มีรสไง แต่อันนี้มีสีแต่ไม่มีกลิ่น
แต่สี อ่ะ เชิญลองก่อนเลยค่ะ
โอเคครับ น้ำเปล่า Cheers
Cheers Cheers ได้
เออก็เขาบอกอย่างเงี้ยบอกเออไม่ได้ด่านะครับ Cheers
Cheers <laughs> ลองอมไว้นิดหนึ่งว่ารู้สึกรสอะไรไหมคะ
กลืนแล้วอ่ะ
อ้าว
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ มันก็น้ำเปล่าอ่ะ
ขอขออนุญาต
นี่คือความรู้สึกของคนสองคนนะฮะกับคนที่เป็นนัก นักชิมน้ำเปล่า
อืม
เหรอ มันต้องละมันต้องอืมอย่างนั้นด้วยเหรอ
ไม่รู้สึกเหรอคะว่ามันมีแบบ
บอกแล้วลิ้นเสือลิ้นตะเข้
อืม มันจะเฝื่อนนิดนิดนิดหน่อย
เฟื่อนๆเหรอ
เห็นไหมคะ ขมนิดหน่อยมีไหมเพราะว่ามันขมนิดหน่อยนะ อืม โทษนะคะตอนที่น้ำอยู่ในปากเนี่ยลองเอาลิ้นกระดกขึ้นลงแล้วจะจะน่าจะรู้สึกมากกว่าเดิม
ผมรู้แล้วว่าเหมือนอะไร คล้าย คล้ายๆน้ำเฉาก๊วยอะ
อืม
คล้ายคล้ายบอกว่าคล้าย
แต่ถามว่าถูกไหมใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
เออ
เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้ว
อืม
ใส่น้ำตาลอีกหน่อยไม่ใช่
แต่แต่
จริงๆอันนี้เนี่ย
เออก่อก่อน้ำตาลดำสักช้อนอะไรอืม
เพราะว่ามันมีความขมนิดนึงนะคะแล้วก็มีความเฝื่อนนิดนึงแต่ว่าถามว่าแร่ธาตุอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่ค่อยได้ได้รู้สึกอะไรเลย
อืม
บอกว่ามันเป็นน้ำกิมมิค
ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้มีรสชาติของแร่ธาตุอะไร
ไม่ได้มีค่ะแต่ว่ามันเป็นกิมมิคว่านี่เป็นน้ำกิมมิคแบบที่
เออ อืม
อาจจะเกี่ยวกับเรื่อง พี เอช ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาคงต้องเอาไป test ดูละ
อืม
ว่ามันประมาณเท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่ามันเป็น น้ำ alkaline เป็น functional นะคะ fulvic mineral อันนี้ปอก็ ไม่ค่อยได้สัมผัสกับ fulvic mineral เพราะรู้สึกว่าจะมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อที่จะมีก็คือยี่ห้อนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยขวดก็ไม่ค่อยได้เปิดอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่ใหม่มาก
เออ อืม
สำหรับการชิมวันนี้แล้วก็ที่เมื่อกี้สังเกตไม่กล้าชิมคนแรกด้วยค่ะ
<laughs> เอาละเออผมมีอีกสองเทปนะฮะที่จะ ถ้าจะตายอยู่ตรงนี้ก็อีกสองเทปไม่ได้อ่านแน่
ไม่แต่โอเคค่ะนี่เห็นไหมคะถ้าเกิดว่าเราดื่มหมดเนี่ยเห็นไหมคะเริ่มเห็นยัง
ฮะ อ
ตรงนี้ใช่ไหมก็จะเห็นเป็นตัวหนังสือนี่เห็นไหมคะ
ืม อ่าที่บอกว่าอะไรนะ
เห็นไหมคะ ใช่เอ่อ balance โอ้อันนี้เขียนใหม่ balance love kindness
อ๋อมีอีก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 คำนะ
ตอนแรกเมื่อก่อนนี้จะเขียนเป็น enjoy the dark side
Enjoy the dark side อันนี้ balance love kindness โอ้
อ่า
อืม black เป็นน้ำจากประเทศอะไรนะ
บีโอเค
บี แอล เค มาจากประเทศ
บีโอเคอันนี้จากอังกฤษค่ะ
จากอังกฤษนะฮะ
ค่ะข้างบ น
Black water บี แอล เค water
โอ้ไม่ใช่ ยู เอส เอ ค่ะ ยู เอส เอ
อ๋อมาจากอเมริกาด้วย
ค่ะ
Purify water นะฮะ
มาจากอเมริกาแต่ครั้งแรกพอได้มาที่อังกฤษครั้งที่สองได้มาจากดูไบ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โอ้ในประเทศไทยไม่มีขายนะฮะเราก็เลยกล้าเอาออกมาวางเอ่อผมผมพอที่จะกล้าพูดว่าครั้งแรกที่ผมดื่มน้ำแร่ตอนที่ไปฝรั่งเศสเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเอ่อก็คือยี่ห้อเอเวียงแต่ไม่ชินมากกว่า
อ๋อค่ะ
ความที่ไม่ชินแบบดื่มน้ำไม่ได้เลยแต่เป็นเอเวียงแต่มันเป็นน้ำแร่ที่แบบว่ามันอาจจะมีรสเค็มและแล้วก็เฝื่อนนี่ใช่ไหมฮะ
แล้ว อ๋อ ค่ะก็เอ่อน้ำแต่อย่างมี character ของตัวเองจริงๆแล้วเอเวียมีแคลเซียมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เอิ่มอะไรอ่ะมันเป็นน้ำน้ำแร่จริงๆแล้วเอเวียเนี่ยเป็นต้นฉบับเลย
ของน้ำแร่ใช่
ของน้ำแร่เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเอิ่มสามารถที่จะไปที่หลังของเขาแล้วมันเป็นน้ำขุดขึ้นมาไงแล้วก็ดื่มจากตรงนี้ได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำแร่ต่างประเทศเนี่ยดื่มทำอย่างนั้นได้เลยจริงๆค่ะเพราะว่าเมืองที่ที่ปอไปเรียนเนี่ยเป็นเมืองที่
อันนี้อืม อืม
ข้างใต้เนี่ยเป็นแทบจะบาดาลเลย แล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับสมัยก่อนที่แบบกดน้ำข้างทางใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็นน้ำน้ำที่มันผุดออกมา แต่ว่าเขาจะเป็นอยู่กลางถนน แล้วก็สามารถที่จะกรอกใส่ขวดเอาไปดื่มได้เลย
ดื่มได้เลยอืม
ค่ะ
เอ่อก็จบมาทางนี้เลยใช่ไหมอย่าลืมถามลืมถามถึงเรื่องนี้ว่าจบมาทาง wine sommelier ด้วยใช่ไหมฮะหรือว่า
ไวน์
หรือเปล่าไม่ทราบ
water sommelier ค่ะ
เปล่า wine ด้วยหรือเปล่าคุณคุณปอ
อ๋อไวน์ ไวน์ดื่มค่ะแต่ยังไม่ถึง sommelier ยังไม่เคยไปเรียนเพราะว่าเอ่อยังไม่ได้มีโอกาสนะคะ
อ๋อโอเค เออ แล้ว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 ทำไมถึงมาไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการชิมน้
ไปเรียนเรื่องชิมน้ำเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วอะที่เมื่อกี้ได้เรียนว่าเออเป็นคนที่ขี้สงสัยเป็นเด็กจำไม่แล้วก็คือสังเกตว่าคุณแม่ดื่มวันนี้ป้าดื่มวันนี้
ำเออ อืม
แล้วก็เริ่มมาจากที่จริงๆแล้วตัวเองเรียนอยู่ที่ที่อังกฤษมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
เออ
แล้วก็จากเด็กเนี่ยพอเอ่อเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัด นะคะอยู่พอร์ตสมัธอยู่ทางใต้
อืม
ซึ่งทางใต้เนี่ย แล้วก็เวลาที่คุณก็จะดื่มเป็นน้ำน้ำก๊อกที่ที่เมืองนอกให้ดื่มเป็นน้ำก๊อกถูกไหมคะ
ใช่
ก็ดื่มเนี่ยก็ดื่มน้ำก๊อก <laughs> ทุกวันครูก็ให้ดื่มทุกวันแล้วก็เออดื่มแล้วดีก็คือชอบเพราะมันจะมีแบบรสชาติหวานในของมันอย่างเงี้ย
อืม
พอคุณแม่มารับตอนช่วง weekend แล้วไปอยู่ที่ลอนดอน ก็ดื่มน้ำก๊อกเหมือนกันพอดื่มไป รสชาติมันไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนกัน
ทำไมรสชาติมันแตกต่างกันแรกๆก็อันในลอนดอนจะมีกลิ่นคลอรีนด้วยเพราะเขาใส่คลอรีนเข้าไปด้วย
อืม อืม
ก็น้ำเนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกันก็เลยสงสัยพอสงสัยแล้วทุกครั้งที่พอเข้าลอนดอนเนี่ยก็จะไม่สบายทุกที ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอาจจะตอนเด็กๆเราร่างกายเราเราเอ่ออะไรฮะมัน อ่อนโยนหรืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มันอ่อนแอ
อ่อนแอ เออ
มากกว่าหรือรับรู้อะไรได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทุกครั้งที่ที่กลับมาที่
อ๋อเออเออ
ที่โรงเรียน ก็ดื่มน้ำก็ไม่เป็นอะไรก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมก็เลยสงสัยมาตลอดเลยค่ะแล้วเวลาไปร้านอาหารก็เห็นว่าเออคุณแม่ชอบสั่งน้ำแบบนี้คุณป้าชอบสั่งน้ำแบบนี้เราชอบสั่งแบบนี้เพราะในอังกฤษมันจะมีให้เลือกเยอะไงฮะ
อืม
เราก็ทำไมเลือกคนละอย่างเอ๊ะบอกว่าอันนี้มันดีสำหรับอันนี้นะทำไมแม่ชอบแบบนี้อ๋อแม่ชอบแบบซ่าแต่ไม่ใช่ซ่าเยอะนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ป้าบอกเอ้ยถ้าอันเนี้ยดื่มอันเนี้ยป้าว่ามันเข้าเราก็ฟังฟังฟังมาเรื่อยๆ ก็เลยเอ่อเป็นข้อสงสัยในตัวเองมาเรื่อยๆก็เลยคิดว่าเออมันอาจจะมีการที่แบบ เอ่อ
ศึกษา
ศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเข้าไปเรียนจริงๆจังๆที่เกี่ยวกับ
เรียนที่ไหนฮะ
Water Sommelier ใช่ไหมคะไปเรียนที่เยอรมันค่ะ
ครับ
เป็นสถาบันเดียวที่เป็น Water Sommelier ค่ะก็ไปไปหาจนเจอค่ะ
โอ้โห โอ้นี่เป็นคนขวนขวายมากนะฮะเกี่ยวกับความรู้ตอนท้ายที่เอ่อพูดเอาไว้ในช่วงที่แล้วก็คือบอกว่าคุณปอเกือบจะจมน้ำตาย ทั้งที่เป็นคนที่รักน้ำมากมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มีใครมาช่วยชีวิต
อ๋อเป็นคนที่เอ่อเอ่อรักน้ำมากอะไรที่เห็นเป็นน้ำเนี่ยก็จะชอบแล้วก็ชอบชิมชอบทุกอย่างนะคะ
ชอบชอบชิม
แม้แต่
ก็ก็เออ
ใช่แม้แต่กระทั่งพอไป ไปที่เกาะไปที่อะไรเงี้ยปอก็เคยเคยทำคลิปมาด้วยว่าเอ้ยชิมน้ำจากเอ่ออ่าวอันดามันเป็นยังไงอ่ะเคยทำด้วย
จริง
ใช่ค่ะแต่ว่าทุกอย่างก็คือเค็มเหมือนกันหมด
อ๋อ